เอาละฮะสวัสดีครับทุกคนครับ มาต่อกันเลยครับ บางคนคิดว่าเกมนี้ มันสนุกไหมอะไรอย่างงี้ครับแต่ว่ามันเป็นเกมที่ท้าทายดีนะผมว่า เพราะว่า คือเราบุกตะลุยนะ แล้วก็ ผม ตีอย่างเดียวอ่ะตีคือไม่ค่อยที่ว่าจะไปใส่ใจกับการที่จะอัพเวลหรือว่าการเก็บของอะไร <laughs> ไม่ค่อยใส่ใจว่าจะต้องเอาอะไรไป craft อะไรนะผมน่ะ เอาใส่เอาเดี๋ยวผมจะยิงละตัวเนี้ยเอาไป ปืนสั้นก็ยิงได้ เลเวล8แล้ว เอาจริงนะคือผมไม่ได้ <laughs> ผมเอามันอย่างเดียว คือผมไม่ได้คิดว่าจะต้องไป craft ของหรือว่าเดิน quest อะไรที่มัน ตามเนื้อเรื่องอะนะแต่ว่าเกมนี้มันก็บังคับให้ดำเนินไปตามเนื้อเรื่องอยู่แล้วนะครับ เอายิงไปครับยิงไปครับหมีเล็กหมีใหญ่หมีเล็กหมีใหญ่ เอามันก็ว่าครับ โอ้ วิ่งมาไวจังเลย แล้วก็ถ้าเราไม่กด save นะเกมนี้มันจะไม่บันทึกให้เรานะครับมันอาจจะมีบันทึกอัตโนมัตินะครับแต่ก็ต้องไปในจุดที่เกมจะ save ให้อัตโนมัตินะครับถ้าเราออกเกมโดยที่ไม่ได้กดบันทึกเองเนี่ยนะครับเข้ามาเนี่ยจะได้เล่นตรงจุดเดิมนะครับ จุดที่เกมบันทึกให้อัตโนมัติล่าสุดนะครับ ก็มันก็ดีนะผมว่าเพราะว่าของอะไรต่างๆเนี่ยเราก็ยังได้อยู่นะ แต่เราเล่นจุดเดิมแต่ว่าของเนี่ยเราได้ฟาร์มไง ฟาร์มเพิ่มไปเรื่อยนะครับ ก็เหมาะสำหรับคนที่ชอบฟาร์มของก่อนนะครับอัพเวลตัวเองไปก่อนนะครับ เพราะว่าก็ไม่รู้ว่าบอสในด่านอื่นๆเนี่ย ในเลเวลอื่นเนี่ยมัน จะเก่งแค่ไหนนะ <laughs> ตอนนี้ ก็เล่นๆไปก่อนครับผมว่า เรื่องอัพเวลอัพอะไรเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะเก่งเองนะครับ ไม่ต้อง save ก็ได้ผมอย่างที่ผมบอกอะไม่ต้อง save ไม่ต้องบันทึกก็ได้เข้ามาเล่นจุดเดิมเนี่ยบ่อยๆนะครับเพื่อที่จะ ฟาร์มของแล้วก็อัพเวลตัวเองนะครับ แล้วก็ขอเป็นกำลังใจนะครับให้คนที่กำลังคิดที่จะทำ YouTube นะครับเหมือนผมเนี่ยนะครับก็คือว่า ตอนแรกๆเนี่ยเราอาจจะ ยังพูดหรือว่าการเล่นเนี่ยยังไม่ entertain นะครับก็ให้ฝึกไปก่อนนะครับก็ใช้เกมพวกนี้ครับเกมที่ว่า ไม่ได้ เกมที่มันไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับ เอามาฝึกนะครับ เอามาเล่นในการทำคลิปนะครับสำหรับน้องๆหนูๆนะครับ หลายๆคนที่อยากจะเป็นยูทูบเบอร์นะครับ ผมก็ <laughs> ยังไม่ทันไรเลย ผมก็แนะนำคนอื่นแล้วนะครับ แต่ก็คือเป็นกำลังใจให้กันและกันกันแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันครับ เป็นคลิปสั้นๆครับผม